สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้า เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามจ้าสำหรับพี่น้องท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆจ้าอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปจ้าแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้า มีทั้งหุ้นนิเคหุ้นห้างเซ็งหุ้นดาวโจนส์รอบปกติจะเจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์จะสำหรับหุ้น แนวทางฮานอยนี่คือเจอกันทุกวันเนาะรัฐบาลไทยก็มีให้เส้นเดียวกันจะลาวพัฒนาก็คือจันทร์พุธแล้วก็วันศุกร์จ้ะสำหรับมื้อนี้ก็มีลาวพัฒนาให้ด้วยจ้า ก่อนสิ ไปรับชมฮานอย มัดรวมแนวทางของวันที่27มื้อนี้ก็เดี๋ยวมาเบิ่งผลของวันที่26กันก่อนเนาะ วันที่26วันอังคารจ้ะนอยมัดรวมเด่น08วิ่งรูดจ้ะ สำหรับผลน้อยรอบแรกจ้ะรอบเฉพาะกิจ3ตัวบนคือ832ผ่านไปเด่น8วิ่งรูด8มาลักลอยจ้ะ โอ้โหสำหรับ สูตร3ตัวของเฮา8 3 5 8เข้ามา8 3 2มี3มี8อยู่เนาะพลาดแค่2เนาะจ้ะ สำหรับ2ตัวล่างรอบเฉพาะกิจ47จะมาตรงๆกัน เน้นๆเลย47จ้า สำหรับรอบพิเศษ119ผ่านไป2ตัวล่างพิเศษ49 49ชุดกันเฮาปางแต่ว่าจับคู่พลาดไปเนาะโอ้โหจับได้แต่47เนาะจ้ะรอบเฉพาะกิจสำหรับรอบพิเศษมา49ไปบ่ถึงเนาะจ้ะนี่ก็คือ46กลับหัวได้อีกจ้ะ สำหรับรอบปกติจ้ะ664 64เข้า46จ้ะชุดกันมื้อนี้ปังคักอีหลี เน้นผิดตัว2ตัวล่างรอบปกติ47ตัวเดิมกับรอบเฉพาะกิจจ้ะ47 47มา2เด้งเลย เน้นๆจ้าตรงๆสำหรับ รอบปกติเด้งบนล่างเนาะ6446ตามด้วย47โอ สำหรับรอบ VIP จะ068 68ชุดเด่นเฮามาจ้ะ8จับขู่พลาดไปโอ้ จับให้จับเลขต่ำเนาะมาเลขสูงจะ6886เข่าเด่น8วิ่งรูด8จะชุดเด่น2ตัวล่าง09ชุดเด่นของเฮามาจะเด่น0วิ่งรูด0มาจับให้สูงจับให้ต่ำไปสูงจะไปบ่ถึงเลยเนาะ09โอ้โห ไปสูงปี๊ดเลยของเฮาก็มี02 03 04 05เข้ามา09จ้ะ สำหรับสูตร3ตัวมื้อนี้พลาดไปเนาะจ้า สำหรับรอบ VIP นี่ เขาเด่นวิ่งรูดทางบนทางล่างเลยเนาะเด่น8วิ่งรูด8มาบนเด่น0วิ่งรูด0มาล่างจ้าจับปูพลาดไปสำหรับสูตร3ตัวของเฮามื้อนี้พลาดไปจ้าแอดจอยจับหาย884 488เข้ามาเบิ้ลหลังเบิ้ลหนาเนาะ664โอ้โหของเฮามี488นี่คือผลฮานอยมัดรวมของวันที่26จะตามนี้เลยวันที่27มื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจากกับฮานอยมัดรวมจากเข้าตัวได้แบบไรสามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยได้เราจะ1คอมเมนต์คือ1กำลังใจจากฝากพี่น้อง FC รับชมโฆษณาให้แอดจอยด้วยเนาะกำลังใจเล็กๆหน่อยๆเนาะจ้า สำหรับวันนี้ลุ้นต่อจากฮานอยมัดรวมวันที่27เดือน11พฤศจิกาให้ไปที่เด่น68วิ่งลูดจ้าเมื่อวานนี่เบิ่นบ่มาเนาะ อย่างที่บอกเลยนะจ้าว่าชนหน่อย สำหรับมื้อนี้แนวทางของแอดจอยนี่คือบ่มีเลขเบิ้ลเด้อจ้า แนวทางของแอดจอยเลขเบิ้ลมื้อนี้ชนกันแค่เด่น66 66นี่คือเด่น น้อยรวมชนจ้า สำหรับ66นี่หนากันอยู่เนาะบางเถื่อบางครั้ง เด่นฮานอยมัดรวมชนนี่คือเขามาแล้วจ้ะบางเถื่อบางครั้ง บางเถื่อบางครั้งก็บ่มา พิจารณาเบิ่งเนาะสำหรับไซเบิ้ล6 0 8จ้า89 80 81ตามด้วย82กันจากกัน2มี23 24อย่าลืมเบิ่งชุดกันเด้อจ้าเมื่อวานชุดกันปังเด้อสำหรับชุดกันนี่คือพลาดแค่49รอบ พิเศษรอบเดียวเนาะ26จ้า23 24 25ตามด้วย2 6 8สำหรับชุด3ตัว8 2 6คู่เด่น8 2 6 4 4 6โอโยเมื่อวานมา6 6 4เนาะ4 4 6จ้า6 8 4 2 6 5 สำหรับตัวเน้นจ้าวันนี้ขอเน้นไปที่265 446 25 24จะชุดกัน81 8 80จะตามด้วย82 69ตามด้วย68สำหรับแนวทางฮานอยมัดรวมของเฮามื้อนี้คือตามนี่เลยจะมักตัวได้ชอบตัวใดมื้อนี้ฝากไปพิจารณาอีกทีหนึ่งละกันเนาะมื้อนี้ก็ขอให้มาปังๆเด้งๆละกันจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามจากขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะจะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆจะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า